จูดึกเคน โอ้โห เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับเกมสัประยุทธ์วิญญาณจารย์นะครับเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์ วันนี้จะมาลองหมาลมที่อุตส่าห์เปิดได้จนถึงหนึ่งดาวแดงนะ ไม่รู้เป็นอะไรถึงมาบ่อยเหลือเกินนะครับสำหรับตัวนี้
正在奔向你的路途之中。
โดยระดับหนึ่งดาวแดงเนี่ยมันจะปลดล็อกแหวน ห้าหมื่น ปีระดับสายสองนะครับ สำหรับสายปลาดาวกระจายนะจานเลือกแหวนเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับเสือเสือป่องป่องนะแล้วแต่คนเล่นนะครับป่องหางเล็กเป็นความเสียหายคินะครับสำหรับสายปลาดาวกระจายเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ เป็นสายแนวจบเร็วนิดนึงนะครับเน้น มาเร็วจบเร็วเคมเร็วนะครับ อืมเสริม damage ด้วยแหวน option damage ดีกว่า ก็จะประมาณนี้นะครับส่วน status นะครับจะเป็นโจมตีวันนี้วันนี้เราก็เร็วๆหน่อย
准备好为我燃烧了吗？
หัวอู่ครับเอามาทางด้านของตัด turn กับเอามา buff สายปลาได้นะครับถ้าเล่นสายปั่นเนี่ยหัวอู่ไม่สามารถ buff ได้นะเพราะว่ามันทับกันแต่ถ้าเป็นสายปลาเนี่ยปลาให้มันจบๆไปก็ได้ครับ status เป็นความเร็วแหวนเป็น เอ่อ นี่ดีกว่าครับ แหวนเป็นทางด้านของงูแมงมุมแมงมุมงูนะครับเน้นวงหนึ่งวงสองกับวงสี่วงสามไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว ด้วยสามารถอสูรครับ
我将是你最可。
ตัวเกตเพียงตัวเดียวในทีมนะตอนนี้นะครับไม่มีเอาซื้อขา จะเป็นดอกไม้ดอกไม้กิเรนดอกไม้นะครับไม่เล่นย้อนเวลาเน้นแนวถึกๆไปเลย status เป็นความเร็ว
没有废物的
อาจารย์นะครับ
只有
ไต้ซือหรือว่าอาจารย์ใหญ่อี้เสี่ยวกลางนั่นเองความสามารถของอาจารย์ใหญ่คือวงที่สองนะครับจะ buff damage ให้กับฝั่งเราทั้งหมดเลย สิบเปอร์เซ็นต์ สองหมื่นห้าพัน up ให้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแค่มายืนเฉยๆรอๆไม่ต้องทำอะไร damage ทั้งทีมเราก็เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟรีๆ ทักษะที่สี่นะครับอำนาจซานเพ้านะอันนี้เนี่ยสามารถ buff ความเสียหาย damage ให้กับทีมได้ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่ง turn โดยระดับถึง สองหมื่นห้าพัน ปีเนี่ย option ได้ถึงสอง turn ด้วยซ้ำนะครับ โจมตีถึงต่อเนื่องสองครั้งอีกต่างหากถือว่าดีมากนะเอาจริงๆเนี่ยถึงไม่ได้กดทักษะนี้เนี่ยแค่มายืนเฉยๆก็ได้ฟรีๆแล้วครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เกาะด้วยได้เลือดด้วยนะแค่ยืนเฉยๆ status จัน up เป็นเลือดนะครับเนื่องจากเป็นตัวปั้นแยกเลยบางนิดนึงนะ นิ่งหลงๆนะครับสาย support จานเล่นเป็นแบบ
需要我的帮助吗？
full buff นะครับหนึ่ง สอง สอง สองแบบ full buff เลยซึ่งการใช้วงแหวนวิญญาณที่สี่เนี่ยถ้าเป็นสายปั่นเนี่ยใช้ไม่ได้เพราะมันทับแต่ถ้าเป็นสายปลาก็ไม่มีปัญหาครับแต่อย่าลืมนะครับว่าทักษะสีของหัวอู่สายหนึ่งกับนิ่งหลงหลงสายสองมันทับกัน
准备好为我燃烧了吗？需要我的帮助吗？
จะใช้ก็ดูจังหวะดีๆนะครับ แล้วก็จะเป็น Twin Tail นะครับ
我想遨游四海，踏风而行。
สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับ น้องเซียงเซียง status เป็นทางด้านของความเร็ว อัพดอกไม้ให้ด้วย ไป ไปลองใช้กันดูว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับ ก็มาจัดทีมเล่นๆสนุกสนานนะครับ ใครอยากเห็นทีมไหนตัวอะไรยังไงในคอมเมนต์กันไปได้นะ เดี๋ยวจะหาตัวเหล่านั้นมาทำทีมทำอะไรเล่นให้นะครับ มาเริ่มครับ ถ้าเราเล่นปลากระจายแบบสุดๆ แล้วก็ buff ร้อนระอุไปเลยครับ แล้วก็ buff มาครับ
流转吧。
buff หลงๆครับ เพิ่ม damage เฉพาะทาง เซียงเซียงข้ามได้เลยก็ได้นะ ความจริงเนี่ย เซียงเซียงใช้เป็นวงหนึ่งดอกไม้ก็ได้เป็น buff damage นะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยเผื่อไว้ข้าม turn ถ้าไม่ข้าม turn ก็กดทักษะที่สี่หรือว่าเตะธรรมดาได้เลย ทักษะสี่ buff ครับ ยิง buff damage ขึ้น จูลิวเคนนะครับ ง่ายๆครับ โอ้โห เมื่อกี้ได้รับ buff กี่ทักษะไม่รู้ เสริมความแรงแบบอู้ฟู่นะครับ stage สองครับ stage สองก็ไม่ใช่การเราได้หรอกนะครับ คือที่ใส่ buff แบบนี้เนี่ยมันมันใส่ไว้เผื่อนะครับ เผื่อเราไปเจอทีมที่เร็วมากๆ อยากให้เซียงเซียงเนี่ยข้ามให้กับหมาลมได้เลย แต่ถ้าในที่นี้เนี่ยมันไม่ได้นะครับ ข้ามไปเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ใหญ่ไม่ได้กด แต่ก็เลยอ่ะเตะธรรมดา อาจารย์ใหญ่ก็กดทักษะสี่ครับ หรือว่าจะเปลี่ยนเซียงเซียงวงหนึ่งเป็นดอกไม้ก็ได้นะครับ ชื่อ อ่ะจารย์ลองเปลี่ยนวงแหวนมานะครับ เซียงเซียงเนี่ยใช้วงหนึ่งเป็น ทางด้านของ buff ทุกตัวแล้วนะครับ เราจะได้ไม่ต้อง
七宝真言，
เตะธรรมดานะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับทีมนะครับ นี่ buff หมู่ครับ
灵焰俯冲。
นี่ buff เอ ที เค ครับ
我的脚步
buff ขึ้นอีก
不会被阻挡
จู ลิวเคน โอ้โห อย่างแรงครับ พออูเปิดจังหวะมาก็ stun ครับ ฝั่งตรงข้ามติดบาดเจ็บสาหัส รับความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก หมาลมครับ มีลงหลงอยู่ก็ข้ามเลย แล้วเราก็ตีธรรมดา เชื่อ เพราะเกตไม่มี เตะครับ ถ้าเราเจออะไรที่มันหนักๆเนี่ย มันดอกเดียวมันก็ไม่ตายอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราเราเล่นแบบสับได้แล้ว สับ ตัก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 ตุกตุก หากกำลังมองหาร้านเติมเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กันอยู่ จานแจ็คขอแนะนำร้านจูนปิโก แพ็ครายเดือนสุดฮิตอย่างแพ็คไส้กรอกก็เพียง เก้าสิบ บาทเท่านั้น หรือจะเป็นแพ็คโกในระดับขึ้นมา ก็เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท สายสุ่มกาชาใบสุ่มแพ็คใหญ่ก็คุ้ม หรือจะเป็นสายเติมเพชร สามพันเจ็ดร้อย บาท เติมผ่านร้านเพียง สามพันสามร้อย เท่านั้น ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สะดวกรวดเร็ว ร้านจดทะเบียนอย่างถูกต้อง มั่นใจได้กับเครดิตหลักล้านในการบริการมากกว่า สี่ ปี ไม่มี refund แน่นอน อย่าลืมคิดจะเติมเกมนึกถึงจูปิโก ลิงก์อยู่ใต้ description เกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะครับ เดี๋ยวเรามาลองล่าสัตว์วิญญาณในป่าสนธยาดูบ้างครับว่ามันจะไหวแค่ไหน สีแดงไม่น่าจะไหวจานเลือกสีเหลืองแล้วกัน เพราะว่าสีแดงมันต้องเป็นระดับอาวุธลับนะครับ อ่ะ buff ครับ เขาแย่งความเร็วไหมอ่ะไม่แย่งครับ ไม่อย่างแบบนี้เราเราได้แบบ full buff เลยนะแบบนี้
增敏，
จะไหวไหมเอ่ย
起
buff ขึ้นมา ใต้ซื่อ buff มู จูดึกเข็นโอ้โห แรงจัดจัด
灼烧。
นี่ขนาดโอนย้ายแล้วนะ แต่เกรดไม่พอจำไม่ผิด เออ เกรดไม่พอ ผมกระทืบ แล้วก็ คือ คือไม่ตายเหรอ คือโอ้โห ไม่ตายแล้วเลือดหนึ่งเออคือ ก็ถือว่าใช้ได้นะทางจริงๆ สนุกดีนะครับ เวลามันปาโคตรเท่เลย เฮ้ย ได้แหวนห้าหมื่นปีด้วย เชดเดยังสวย มาลองปาคนมาเป็นเซตถังซานอาวุธลับอะอยากจะรู้ว่าปาเข้าไหมครับ เออหลงสองแดงหัวอู่สองแดง เขาเร็วมากแน่นอนครับ แต่เราก็บัฟครับ
烧之之暴烈吧！
มันเป็นทีมตีกระดูกวิญญาณนะ อยากรู้ว่ามันจะเข้าแค่ไหนครับ อันนี้อยากรู้ อยากลอง test เฉยๆ
雨燕正在翱翔。
จูลิวเคน เฮือ เฮือ แต่ดีนะมีเวลาโจมตีหัวอู่แล้วมันติดสตันอะ
七宝。
โหโดนเออร์หลงเผาอย่างแรง โหดีดี ดีใส่โล่ให้การ damage เออหลงแม่งระเบิดพลังแม่งน่ากลัวจัด น่ากลัวจัดจัดเลยแม่ระเบิดพลังเนี่ย มามาลองกันอีกสักหนึ่ง พี วี พี ครับหลงหลงต้อง stun ครับโอ้หลงหลงไม่ตันนี่เล่นยากครับโล่ ไม่น่าจะเข้าโล่นะ โอ้โหโล่สองชั้นด้วย โล่สองชั้นนี้ไม่น่าเข้าไปใหญ่ เฮ้อ ลองดูครับ ลองดูได้ว่าโล่สองชั้นนี้จะเข้าไหม แต่ไม่น่านะ อือหือก็ถือว่าแรงนะครับแต่ก็ไม่ไหวอยู่ดี
不需要技巧。
นี่ขนาดเป็นบอร์ดนะด้วยความที่เป็นเป็นบอร์ดหัวอู่จะไม่ stun turn แรกนะครับ หัวอู่เขาจะเป็น buff อย่างเงี้ย เราต้อง stun หลงหลงโอ้โห stun หลงหลงไม่ได้
真言必胜。
เหลือโล่แค่หนึ่งชั้นครับเพราะว่า มันไม่ติดแต่อ้วนไฟโดนเราแอะ
你逃得掉吗？
เสียเวลาไม่ได้ครับเดี๋ยวตาย
真言必胜。
เออหลงแม่งดุจัด
不需要技巧。
狂风โอ้ยแรงนะเนี่ย แรงอยู่นะทีมเราช้ากว่าเขาหน่อยนะครับ เพราะว่าได้ระดับตัว support เขาดาวแดงกันทั้งนั้นเลย ทั้ง อ่าหลงหลงทั้งหัวอุแต่ถือว่าปาแรงนะครับปาแรงใช้ได้นะ สุดยอดเลยถ้าเราชิงจังหวะได้ก่อนมีตัวฝั่งเร็วๆ แบบทีมเร็วกว่านี้หน่อยนะครับ buff ถึงกว่านี้หน่อย น่าจะตอบโจทย์ในการเล่นได้ดี เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหมาลมสายปานะครับ ก็จัดมาให้เล่นๆกันนะครับ สนุกสนาน แต่ถือว่าค่อนข้างแรงและน่ากลัวนะ ทุกคนลองนึกภาพสิว่าเมื่อก่อนหมาลมเนี่ย แรงกว่านี้อีกครึ่งนึงอะ damage ทุกวันนี้ที่คุณเห็นอะคือครึ่งเดียวของที่เขาเคยมีนะครับ ถ้าใครเคยได้เล่น patch พวก อ่าเซิร์ฟจีนหรือว่าไต้หวันช่วงต้นๆ คุณจะได้เล่นหมาลมที่เก่งกว่านี้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ปาแรงเนี่ยคือหายไปแล้วครึ่งนึงนะ คิดดูเอาว่า beta ตอนนั้นอะใครไม่ปั้นหมาลมก็บ้าแล้วอะเหมือนตอนเนี้ยที่ใครไม่ทำถังรับก็สู้ใครเขาไม่ได้นะครับกูรักแค่ฟันนะครับขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคน อยากเห็นคลิปไหนตัวละครไหน ให้จารย์จัดทีมแบบไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้นะที่จารย์ลองหยิบจับมาทำให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะ ตอนนี้เรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับ สามารถสมัครได้นะ มาสะสมวงแหวนเลื่อนขั้นและเติบโตไปพร้อมๆกับช่องนะครับ บ๊ายบายนะครับ